สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง MAYA ครับผมวันนี้ ผมจะพาไปสวนสัตว์เขาสวนกวางกันนะครับ ก็เป็นสวนสัตว์ที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้เราก็มีเพื่อนมากมายนะครับ แต่ตอนนี้รอเพื่อนอยู่ แล้วเจอกันเขาสวนกวาง ไป
สวัสดีครับผม
ครับผม
อ้อมาจากช่องชินวัตรทราเวลนะครับ
สวัสดีอันนี้ของใครครับผม
เอ่อ
สวัสดีครับนี่ช่องไหนครับผม
ครับผมอยู่ผมกับช่องโมณัฐวิทย์นะครับ
ครับผม วันนี้จะไปไหนกันครับ
เขาสวนกวางครับ
เขาสวนกวางเจอกัน ครับผมตอนนี้เราก็ถึงสวนสัตว์กันแล้วนะครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันครับผม เหตุการณ์ที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในแผนของเราครับ ฝนตก โอ้ทุกคน ฝนตกครับผม นี่ครับผมม้าลาย ครับผมอีกที่หนึ่ง บาลาซิง นะครับและอีกมากมายอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้เชื่องมากเลยครับทุกคน ครับผมตอนนี้ก็ถึงสวนสัตว์กันแล้วนะครับ เราก็ได้เห็น สัตว์มากมายมาประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีอีกมากมายให้ชม ชมกันเลย ไป ไลออน สิงโตขาวครับทุกคน
นั่นสิงโตขาวนะคะ เดี๋ยวจะพาไป
เสือโคร่งครับทุกคน ฮิปโปโปเทมัส
ต้องพูดไทย จะพูดได้ เก่ง พูดเก่งเฉย
อันนี้ก็เป็นเก้งนะครับ
ครับผม
น้องก็น่าจะชินกับมนุษย์แล้วนะครับ ไม่กลัวมนุษย์เลย ส่วนนี้เป็นกระเทยครับ
อุ๊ย
ไหนครับกระเทย
เอ้ยอาจจะมันก็จะไปเหรอ
ครับผมก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ใครที่อยากจะ ชื่นชมสัตว์ป่านะครับ สัตว์ที่อยู่ ตามธรรมชาติก็สามารถมาชมได้ที่สวนสัตว์นะครับ ก็เอาที่สวนสัตว์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณแล้วกันครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เลยมาที่สวนสัตว์เขาสวนกวาง ครับเป็นการอนุรักษ์ ธรรมชาติแล้วก็ จำลอง ทุ่งโลกกว้าง ในอีกมุมหนึ่ง ก็ถือว่า เป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะครับ ให้เหล่าสัตว์อาศัยอยู่กับธรรมชาติ ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปทำอะไร แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ บาย
อยู่กับผมโมณัฐวิทย์นะครับ
แม่ล่วงเอ้ย
ผมขอใส่แมสสักแป๊บครับ โควิดมันระบาดเยอะ สำหรับวันนี้ผมจะพาไปเขาสวนกวางกันครับ เดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยครับ
วิถียูทูบเบอร์
Dripping like gold. You got me so high.